ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ กับน้องก้อนทีวีครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น ROV ฮะหรือ Realm of Valor นะฮะ ซึ่งเราจะมาเล่น Alice กันนะฮะ นี่ Alice คือตัวไหนฮะ คือผมก็ยังไม่มีมันหรอกนะ แต่ทีนี้มันให้เล่นฟรีก่อนนะ Alice นะเป็นสาย support นะ ที่ หลายคนก็คงรู้ skill มันแล้วนะฮะ คือ ก็ อย่างที่รู้กันนะ เป็นพวกแนวสนับสนุนทีมนะ มาเราจะมาเล่นกันเลยฮะ นี่มาเล่น 55 เราจะไปคนเดียวครับผม ปึ๊บ มาดูกันดีฟ้า มาแล้วครับ ดูนะครับ จะชนะหรือแพ้หรือยังไงฮะ โอเค อลิสอยู่ไหน นี่ นี่นะฮะ เราจะเป็น sup ให้นะฮะ ดู skin มันฮะ นี่ อย่างสวย นี่ skin อลิสนะฮะ อยู่ที่ราคา ถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะ 175 คูปองนะฮะ ก็ประมาณ 200 บาทเลยฮะ skin นะฮะ โอเค ดูทีมแล้วครับ ไม่มีแท้งเลยนะฮะเนี่ย มีแต่ fighter ฮะ โอเค โอเค ซึ่ง ที่ผมเอา sup มาผมจะได้ เฮ้ย ผมไม่ได้จะไปเล่น sup นะฮะ ลองมาดูกันเลยฮะ มันจะเป็นยังไงครับ เมื่อเอา support นะมันทำเป็น carry ครับผม น่าสนใจไหมครับ เราจะออกของเป็น carry กันเลยครับ เอาแบบตีหนักๆเลยฮะ ไม่รู้นะฮะว่ามันจะอยู่ถึงนะฮะ ไม่รู้ว่า จะแพ้ก่อนหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาดูกันเลยครับ นั่น โอเค ฝั่งเขานี่เอาดิสป้อมมานะฮะเนี่ย ข้างเราก็มีดิสป้อมครับ ดิสทัมฮะ นี่ รอสักครู่ครับ มาแล้ว ดูครับ นี่ เราจะ อัพ skill แรกมา เราก็จะเดินไปเลนล่างฮะ ย้อนมาครับเราครับจังหวะนี้ ย้อน นี่ย้อนมีการโชว์นิดหน่อยครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ เมื่อเอา support มาเป็น carry ไอ้จ้า โอ้ยริปโป้
Everyone needs Alice.
ริปโป้ก็โดนกดสิครับแบบนี้ ทีมเขาไปฟาร์มตัวหนึ่งมาครับเนี่ย ถ้าเกิด ใจเย็น อันแน่ เป็นการหยอกล้อครับ
I can do that. Where's the candy at?
นี่แน่ ต่อลิปโป้อะ ผมไม่รู้เลยว่า เขาจะมาแก๊งตอนไหนเนี่ย แน่
Are we playing hide and seek?
ไม่แน่ ไม่ได้แดกผมหรอก อะไรจะโป้
La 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 la.
เพื่อนเอ้ย
First blood!
โอ้เพื่อนผม
Everyone needs Alice.
An ally has been defeated.
ย้อน
Enemy double tap!
อลิสเป็นตัวที่เอายากนะ คืออย่าไปเอามันเลยฮะ
I can do that.
นี่ ข้อดีของการยืนเลนคนเดียวครับ คือจะเลเวลเพิ่มไวครับ เพราะได้ EXP อยู่คนเดียวครับ นะ ไม่ทันนะ
Are we playing hide and seek?
ดูจากของก็น่าจะรู้ไอ้จ้ะอ๋อ
Where's the candy at?
อะไร ไม่เพื่อนเพื่อนใจเย็น ผมเสียวเพื่อนผมเหลือเกินลิโป้เนี่ย ยังโหดครับ
La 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 la.
มีการหยอกล้อนะ
Everyone needs Alice.
Executed.
มันไปคิวตัวอะไรวะนะ
Are we playing hide and seek?
มาดูอลิสสาย เฮ้ย ไม่ใช่สายสิ แครี่กันดีฮะ
Okay, I can do that.
An enemy has been defeated.
ฆ่าได้แล้วทีมเราอย่างโหด เพื่อนผม
Where's the candy at?
เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ
Your team has destroyed a tower.
เอาไหม ล่ะ มันหมอบอยู่ในพงหญ้าแน่เลยอะ
Everyone needs Alice.
ย้อนผมนี่ เล่นยังครับตัวแทงอะ ไปยืนฟัดกับเขา อายา อายา อะไร อะไร
La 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 la.
แค่หยอกเฉยๆ
An enemy has been defeated.
Okay, I can do that.
Your team has destroyed a tower.
ฮิปโป้ทำอะไรฮะ อาจารย์ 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 อาจารย์
An enemy has been defeated.
อ้าว ไปแล้วครับโป้ผม
An ally has been defeated.
Where's the candy at?
ก็ถือยัง เป็นซับที่ดีอยู่นะฮะ ไปเดินเลนอื่นบ้างฮะ
An enemy has been defeated.
อ้าว <laughs>
Your team has destroyed a tower.
โอ
Your team has destroyed a tower.
้ ยยังโหด ลิปโป้เกิดอาการว่าวฮะ
Your tower has been destroyed.
อะไรของโป้อุ้ยอุ้ยอุ้ย แหน่เหนื่อยแล้ว
I can do that.
แน่แน่ มานาเราไม่ค่อยมีฮะ
An enemy has been defeated.
ทีมผมยังโหด เพื่อนไปแล้ว เรื่องของเรื่องมานาผมไม่มีอะไร อะไรฮะ ตุ๋ม ถอด แน่
Gotcha!
Ultimate!
โอเค มานาไม่ค่อยมีครับตอนนี้
Everyone needs Alice.
You have defeated an enemy!
งาน
Your team has destroyed a tower. Onslaught!
ป้อมแตกอย่างรวดเร็วครับ
An enemy has been defeated!
Okay, I can do that.
Your team has destroyed a tower.
เอาไหมล่ะ
Enemy has been defeated.
มานามันก็ไม่ค่อยมีกันเลย
Are we playing hide and
An enemy has been defeated.
แน่ อะไร
An enemy has been defeated.
มันมาทำ ไง งององอ
La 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 la.
บอกเขาถอยก่อน นะ
Your team has destroyed a tower.
นี่เป็นไงอลิสสายตี
An ally has been defeated. Ultimate!
Alice.
Enemy double tap!
เดี๋ยวเรามาเจียนเขาฮะ กลับบ้านไปเพิ่มมานาก่อน มา
Okay, I can do that.
โอเค ป้อมเราแตกไปแค่ป้อมเดียวครับ ป้อมบนนะ มานี่แล้ว
Are we playing hide and seek?
ดูฮะแวนอะ แวนผมไปไหนเลย โอ้โหบวกไม่บอกกันเลย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เอาไง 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 เอาไง
Enemy onslaught.
เอาไง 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 ว่ามา
Bloodbath.
ว่ามา ว่ามา จะเอาไงขอแค่ว่ามา
I can do that.
นี่แค่ต่อนะเนี่ย ตุ๋ม
Everyone needs Alice.
เอาชิบหาย ชิบหาย
Shut down.
โอ้โห ตายห่าแล้วครับผม เยส แวนเราอย่างโหด
Enemy bloodbath.
นี่คือการทีมเวิร์กที่ ดีนะ
Double tap. Your team has destroyed a tower.
พอมันจะแตกแล้วแวนเฮล เฮลมี นี่แน่ เป็นไงครับ
An enemy has been defeated.
พึ่งบอกขอให้มา บอกเลยครับ 1-1 กับลิโป้นี่เป็นตัวที่ สู้ยากมากครับ เพราะมันดูดเลือดได้แรงฮะ
Ace.
เอาไง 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 ผิดแล้ว มาผิดที่แล้ว
Tower has been destroyed.
มา ไปเพื่อนสู้เขา เดี๋ยวรู้เลยครับ
Okay, I can do that.
ห้ามหนีนะ สู้กันแล้วห้ามหนีนะ ห้ามหนีนะ
Defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ประเมินเราต่ำไปฮะ คิดว่าเราเป็น support แล้วเราจะฆ่าไม่ได้หรอ คิดผิดแล้ว นั่น เพื่อนเราโดนเนี่ย
Everyone needs Alice.
จุ๋ม เพื่อนผม โอ้ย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 
Where's the candy at?
ทำไมมันแหลกวะ นึกว่าจะเดิน
Onslaught.
I can do that.
Your team has destroyed a tower.
Never escape the shadow.
Enemy legendary. An enemy has been defeated. Double tap.
อือหือแบบนี้สบาย
Slow down. Everyone needs Alice.
คิดแรงอะ
Shut down.
ตัวอะไรเกิดมาเนี่ยริโป้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ถึงกับล่ากันเลยทีเดียวฮะ โอ้ยโดนเลยครับ
You bully.
An enemy has been defeated.
เออเพื่อนสู้เขา
An ally has been defeated.
ไม่ไหวฮะ โอ้ยแวนตาย แวนผม มันไม่กันบ้านวะ
Your tower has been destroyed.
โห อย่างแรง
Are we playing hide?
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปไป
La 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 la.
โอเค ของครบแล้วของครบแล้ว นี่ อ๋อ มาดูอลิสตีคองนะ เอาละแวนมายุ่งครับของผมเนี่ย
An enemy has been defeated.
I can do that.
มานี่แวน
Double tap. Shut down. You have defeated an enemy.
Where's the candy at?
An enemy has been defeated.
นี่ป้อมแตกแน่ฮะ เป็นไง ชนะแล้ว ยังโหดครับ มาดูกันดีกว่า ได้เมฟอีกแล้วครับผม กับอลิส กันนะ นั่น นี่ <laughs> อลิสฮะ เป็นแครี่ <laughs> อลิสบางทีก็โหดกว่าแครี่อีกนะเนี่ย โอเคครับ ดูเสร็จแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ